ไปด้วยตีไปด้วยกดเกาะไปด้วย
ไม่ตีแต่ไม่ได้อุ้มมาแม่งน่าเบื่อจัดที่เล่นกับหกศูนย์แม่งโคตรกระจอกไอ้เหี้ยแกงกากเว้ยเล่นเอาง่ายเล่นกับพวกมึงนี่ไม่ได้อุ้มนี่คือกูต่อให้มึงอะ
ไม่ปลด
ไปออกไปเลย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 
แม่งกระจอก
เกี่ยวมันดิเกี่ยวมันดิ
ต่อยมาหน่อยเว้ยใช้นิ้วโป้งตีนเขี่ยให้มาหน่อยดิไอ้เหี้ย สวยฮะสวยครับผม
วิ่งหนียังมา
ไอ้เหี้ยน่าเบื่อจัดเล่นกับพวกมึงอะโคตรน่าเบื่อไอ้เหี้ยแกงกระจอกเอ้ยห่วย มึงเหี้ยอะไรมึงไอ้กระจอกเนี่ย กระจอกไอ้เหี้ยนี่เพื่อนมึงยิงขัดไว้เนี่ยไม่งั้นเพื่อนไม่ขัดมึงตายนะไอ้น้องไอ้กระจอกเอ้ย
กระสุนจัดอะปล่อยมันยิงเลย
ไอ้เหี้ยโดนกูต่อยยาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
รีบเพื่อนนะเว้ยรีบเพื่อนดิชุบเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยดิ
ตาย
เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะครับ เจ เค ชุบเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะดูดิ
ตายอย่างเดียวเลย
ดูดิมันทำอะไรได้เดี๋ยวมันทำอะไรได้ไอ้เหี้ยดูดิ ตัวที่นี่เป็นเหี้ยอะไรนอนตายทำไมกระจอกเอ้ยเตียว น้องมา
เข้าใจเปล่าไอ้เหี้ย
ตกรถตกรถ
อ่า เหี้ยโคตรกากเหี้ยหกตุน เหี้ยกากโดนกูตีคาประตู
พอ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 เก็บเก็บเก็บ
ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะเป็นเนินนะระวังนะ
ไอ้ขี้แพ้ไอ้ควยเพิ่งเคยชนะ
เฮ้ยหักคีไปดิหักคีไปดิหักคีเล่นไปดิหักคีเล่นไปดิหักคีเล่นไปดิใครมีหักคีเล่นไปดิ
ใครมีฮาคิเปิดฮาคิเล่นดิ
กูต่อยมาให้
เปิดให้ลุงหน่อย
ต่อยให้ต่อยให้เปิดให้ครับผม
ไปเลยเล่นไปเลย
ข้างหลังข้างหลังเพื่อนเราไม่ได้วิ่งตามมากันหมดนะเว้ย
ข้างหลังสองคัน
เพื่อนเราจะโดนเกี่ยวข้างหลังนั่นน่ะ
เฮ้ยเพิ่งเคยชนะว่ะ
หลังระวังนะ
อะไรของมึงอะไรของมึง เหี้ย
โยมากระโดดกระโดดเลยกระโดดทิ้งตัวเลย
กระโดดหนีดิกระโดดหนีเหมือนหมาโดดไปดิโดดเหมือนหมา
หมาอะไรหมาอะไรหมาอะไร
โอ้ยโดนดิโดนดิ
เฮ้ยข้างหน้าไปตรงนู้นไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเพื่อนตรงนู้นเยอะเห็นเป้าไปชุบเพื่อนดิ ไล่ชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย กินอาการต่ำไอ้สัตว์
เอ้ยมึงชนคนมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเฮียดูดิดูดิบ้างไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหมือนเล่นสิบ
ตายตายเพื่อนดิ
สวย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 
มันไหวปะเนี่ยมึงดูดิมันไหวปะมันก็ไม่ไหวนะเว้ยมึงดูดิ เห็นปะเนี่ยตายทีละตัวสองตัวไอ้เหี้ยตายทีละตัวสองตัวกูงงไอ้เหี้ยโมเป็ดทำเหี้ยอะไรไอ้กระจอกไหนอะมึงปากดีไม่ใช่หรอไหนอะพูดดิพูดเยอะๆไอ้น้องไม่ใช่เงียบไอ้สัตว์เวลาผู้ใหญ่เขามาหาเนี่ยพูดเยอะๆไอ้เหี้ยกา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พูดดิเหี้ยขยะไม่พูดวะ
ไอ้เหี้ยไหวปะ
ข้างหน้า
เฮียตายคาวงโคตรแรงเลยสนับแรงชิบหายเลย
เหี้ยปากหลามเหี้ยโคตรกำ
ตอนกูถือมาเชแดงมึงไปอยู่ไหนมาวะสัตว์เหี้ยตอนกูถือมาเชแดงไปอยู่ไหนมาเว้ย
เหี้
ยผมยังไม่เกิดพี่
เด็กใต้ตีนอยู่ครับเด็กใต้ตีนอยู่
เหี้ยยังใต้ตีนกูอยู่ป่ะตอนนั้นน่ะ
เท่จริงเท่จริงเท่จริง
เท่จัดเท่จัดไอ้สัตว์เท่จัด
แต่แพ้ได้สัตว์แต่แพ้ได้ไอ้เหี้ยแกงชั้นต่ำ
เฮ้ยผมอยากจะถามฮกซุนว่าฮกซุนไหวไหมครับ
ตอนกูถือมาเชแดงมึงไปอยู่ไหนมาไอ้สัตว์
นี่พวกผมไม่ไม่ไม่ได้ตะโกนด่านะครับแต่แต่แต่ถามว่าฮกฮกซุนไหวไหวไหวไหมครับไหวไหมครับไหวไหมครับ
มาเจแดงไปอยู่ไหน
นี่นี่นี่ขนาดผมใช้ขาขาข้างเดียวเล่นกับพวกคุณนะเนี่ยคุณยังไม่ไหวเลยเนี่ยขนาดไม่โดนอุ้มเลยครับฮกซุน
บัฟไง
จอก
เฮียเอ้ย
มึงตามพี่เซิร์ฟดิ เฮ้ยมึงตามพี่เซิร์ฟมาดิมึงมาช่วยพี่เซิร์ฟดิ
ตำรวจตำรวจไม่จับ
ตัวมันล้ำครับตัวมันล้ำครับเองดูด้วย โอ้มันล้ำครับมันไม่ได้เกินหรือเปล่าคนอ่ะ
ปไปเด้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 
แบ็คแบ็คน้องแบ็ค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 
ใครใครคนไหนครับคนไหนเรียกชื่อผมครับไอ้กระจอกไหนมึงยกมือไหว้กูดิไอ้น้องมึงยกมือไหว้ดิไอ้เหี้ย
มึงจะเรียกน้องมึงบอกชื่อด้วยนะน้อง
ไหนอะผมผมอยากผมอยากทราบว่าผมผมอยากทราบว่าฮกฮกฮกซุนนี่เขา
ไม่มีอะไรแล้วเหลือพวกพวกมี
ไอเด็กเหี้ยคอม
เหี้ย
กูไม่น่ารู้จักคนแบบมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันปล้นเฮ้ยตำรวจพอมันปล้นรถได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ครับพี่
ไอ้เรื่องใน training มันมีแบบซ้อมแบบอุ้มลากเออขับรถ
โอ้โห
เฮียบัฟไงให้กูนั่งขับอยู่คนเดียวเฮียเอ้ย
เฮ้ยไปเปลี่ยนชื่อนะครับไปจบจบจบนี่มึงไปเปลี่ยนชื่อนะเว้ยเป็นฮกควายนะเว้ยเพราะควายเกินไอ้เหี้ย
เฮียเฮียหน้า
เหี้ยด่าก็ไม่สู้เข้าใจเปล่า
ขนาดไม่อุ้มนะกูไม่นับไอ้กระจอกเอ้ยไอ้เหี้ยกากอ่อนก็อ่อนไอ้ควายแอค
ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปเผา
ไม้ลุมตี
เนี่ยเดี๋ยวตีมันเลยใช้วิ่งเอาวิ่งเอาวันนี้วิ่งเอา
ตายแอคจังเลย
ใช้รถไม่ต้องใช้รถ
จริง
วิ่งเอา
พี่จริงน้องพี่จริงน้องพี่ ไหนวะ
เหี้ย
ตัวไหนมันปากซิ่ง
ตีต่อยอย่างกับอย่างกับเป็นนักมวยไอ้ควยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ได้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนน
ไหนวะ
เออตำรวจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ควายโง่เหี้ยกากไอ้หัวหมีไอ้กระจอกเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ข้าพวกหัวเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เสี่ยวนี่ไงโดนแทงไปดิโง่
ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงจะได้แอคอะไรไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหน
จะได้แอคอะไรมึง
วิ่งไปไหน
เนม
วิ่งไปไหนครับเนี่ยโอ้
นี่มันมันไหวปะวะไอ้เหี้ย
ตำรวจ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 
โง่
ควายว่ะเนี่ยไม่เข้าใจก็ตายพวกควายแน่ๆเลยว่ะไอ้เหี้ยกูอยากจะทราบเหลือเกินว่ะเฮ้ยเป็นกูขอเอ้ยพี่ไทยพี่ไทยเอาโน้ตมาดิพี่ผมจะเขียนโน้ตใส่ใส่กระดาษพี่ว่าพกตูนแม่งแบบในจรรยาบรรณผมแบบพกตูนแม่งควาย
ร้องแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยร้องแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้วเยอะ
ไม่มีใครเขาจำมึง
ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
แกกระจอกเอ้ยแกเดินดีนะไอ้ควายพวก
ตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ส่วนเหี้ยหมีนี่ก็โง่จัดโดนแทงฟรีไอ้กระจอกเอ้ยควายรีฟงรีเฟกไม่มีควายแล้วบอกซ้อมซ้อมควายมึงไอ้เสี่ยวฮะมึงซ้อมนี่มึงซ้อมแล้วเหรอกูถามจริงเฮ้ยซ้อมปะเนี่ยซ้อมแล้วปะเนี่ย
นี่มันได้แค่นี้
ไอ้น่ากลัวจังเลยซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้วซ้อมเต้นหรือเปล่าไอ้น้องเนี่ยมึงซ้อมเต้นป่ะไอ้เหี้ยไปซ้อมเต้นนะจะได้เก่งขึ้นไอ้สัตว์ไม่ต้องซ้อมหรอกอาวุธไอ้กา
จริงน้องชาย
กระจอกทุยอ่อนสัตว์ยี่หัวหมีไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ทำตรงยืนเยี่ยไอ้สัตว์โอ้เหี้ย
ดูดิ ดูดิหมอเพิ่งจะมารับไอ้เหี้ยเพราะเขามองมึงโบจัดไอ้ควายไอ้ตัวโง่
ส่วนไอ้เหี้ยมันดิสัตว์
ปวดหัวเข่าจังเลยอ่ะเนี่ย
เออมันจังหวะมองไม่เห็นแต่ตามไม่เห็น
เสี่ยวทุยกระจอกที่แกขยะแค้นนี่มึงไงสัตว์แค้นเยอะๆไอ้กระจอก
เอาจบ
มีของของเกี้ยงต่อยเกาะต่อยต่อยต่อยเกาะต่อยโอ้ยกินกินกินอันนี้กินอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยกินใหญ่ก็
ไอ้สวยที่นี่เป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมาเชแดงมานี่ดิมาเชแดงมานี่ดิมาเชมาเชมาเชแดงอยู่ไหนมาเชมาเชมาเชแดงมานี่ดิใครมีมาเชแดง
เล่นมาเชแดงฟังลุงหน่อย
ใครเล่นมาเชแดงมาหาลุงหน่อย
เงียบไปหนึ่ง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 
ใครมาแชร์มาถือมาเชแดงดิว่ามีใครบ้างมาถือมาเชแดงดิ
เย้ย
จอกชื่อไม่หรอกไอ้เหี้ยกระจอกเอ้ย
ไหนใครใครมาถือดิมีกี่คนอ่ะมีคนมาเชแดง
เชแดงไปหาลุงหน่อยเชแดงไอ้กูบอ
ห้ามไม่กูเยอะ
ผมมีแต่มาเชเหลืองอะลุง
ถือก็ได้ถือไว้ก็ได้
มาเช็คข่าวได้ไหมครับลุง
ได้ได้ถือ
ใครช่วยมึงได้วะใครช่วยมึงได้วะตอนเนี้ยไม่มีป่วยแล้วตอนแรกปากดีไอ้ควาย
เดี๋ยวรอตำรวจเผลอมึงถือไว้ดิตำรวจเผลอสับพร้อมกันเลยเฮียแล้วล่ะตำรวจเผลอสับพร้อมกันเลยตีมันไงเฮียสับพร้อมกันอะจับโคก
เฮ้ย จะร้องจะร้องเหรอไอ้สัส
ไม่ทันเลยเฮีย
โอเค
ว่าทำไมสัสเฮียดูดิกองทัพมาแล้วกองทัพมาเทือกแล้วไอ้โง่
โอเคเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาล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 
เฮ้ยออกมาลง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 มา
โรงพยาบาลเดี๋ยวมึงโดนปรับมึงจ่ายนะใครอะไอ้เฮียแบงค์มึงจ่ายเลยนะไอ้สัตว์
มาวัดของหลวง
มึงจ่ายนะรอบนี้มึงจ่ายนะมึงจ่ายนะ
ไม่ได้จก
ไม่ได้จกเชี่ยเลยมึงต่อยมันในโรงพยาบาลในควาย
มึงตีในโรงพยาบาลไอ้โง่
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์
ได้เลยเข
อะไรนะลุง
หนึ่งสองศูนย์มึงเอาอะไร
เอาเอ็มร้อยให้ลุง
หนึ่งสองศูนย์
บอกอะไรอย่างนึงดิมึงลงตรงเดียวกันดิไอ้สัตว์มึงไม่ได้แบบว่าจอดรถคนละทิศคนละทางแล้ววิ่งกันมา
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงบอกให้
มึงเห็นเพื่อนลงตรงไหนอะมึงไปจอดรถทะลุกว่าวงไปเลยแล้วมึงไปจอดข้างหลังเพื่อนไม่ได้แบบว่าจอดตรงไกลๆแล้ววิ่งไปเงี้ยกว่ามึงจะไปถึงเพื่อนเพื่อนก็ตายห่าหมดแล้วบางคนแรกเลยเนี่ยที่เห็นนะ ไม่เอาเรื่องเรื่องจบลงเชิญที่เดียวก่อนอันนี้มันสำคัญสำคัญมากๆไม่ใช่แบบว่าแม่งคนนึงมาอีกซอยนึงอีกคนนึงมาอีกซอยนึงไม่เอาขับรถฝ่าวงไปเลยหลังจากนี้
หาวเลยว่ะเล่นกับพวกเนี้ยบุหรี่คาปากเลยน่ะ
ทำไมจำนวนมันน้อยๆลงวะเนี่ย งง ใช่หรอหรือตาย
เออเมื่อกี้นะผมบอกว่าลงลงฝั่งสะพานปลานะต้องมาลงทางเดียวกันนะพี่เราเพื่อนบอกว่าลงฝั่งไหนอ่ะเราต้องมาลงฝั่งเดียวกันนะพี่ไม่ลงคนละทางนะ
ถือว่าซ้อม
จำจำไว้เลยว่าเราถ้าเพื่อนบอกไปลงทางไหนอ่ะจอดรถลงทางนั้นเลยพี่จะมาช้าหรือมาเร็วไม่เป็นไรพี่สุดท้ายเราลงลงทีเดียวกันพี่มาช่วยกันได้
แต่ดีว่า
ล้อล้อแล้วมันก็เอารถแล้วมันก็เอากลับมาคืนมั้งเห็นมันมาจอด
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้จูนมั้ง
ของของของเทียสามพยายามลงไวๆเลยต้นไฟอ่ะลงได้ก็ลงเลยต้องอยู่บนรถหรอก
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมตามไล่ยิงอยู่เมื่อกี้
รถมันพังด้วยไง
เนี่ยมันต้องกินเลยตีมั่ว
ตอนนี้มันกำลังด่าตำรวจอยู่ ตอนนี้มันกำลังด่าตำรวจอยู่
เวลาใครตีใครตีกับเราร้องตำรวจตลอดกูเลิกกูร้องตำรวจได้ไหมไอ้เหี้ยบุกบ้านกูไม่หยุดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตำรวจมา
ไอ้เหี้ย
ยังทันอุ้มเลยที่เรา
คนดีตอนนั้น
กูอยู่ไหนก็เจอตำรวจอะกูก็งงเหมือนกัน
ยังไม่ถึงไหนร้องตำรวจแม่ง
จัดไม่กลัวจัด
เจ็ดดาวไอ้เหี้ยตาม
ไปสัตว์ถ้าเกิดอุ้มได้มึงไม่ร้องไห้เลย
ยังทันเกิดอาการอุ้มมันเลยเลย ลองเงี้ย
เฮ้ยเวลามึงมาตีกับอีเวนต์มันไม่ร้องบ้างไงวะ
ไปบอกหมอ
ไอ้แบร์
นี่ รู้มือครับ
ใช่เหรอดี
มันมันไม่ใช่หกศูนย์ครับลุงมันคือห้าสิบศูนย์ มันคือแก๊งห้าสิบศูนย์
พวกมึงเรียกกันอะนะ
ใช่มันห้าสิบศูนย์มันเล่นกับใครมันก็ห้าสิบศูนย์ครับ
โอ้ห้าสิบศูนย์
มันแพ้เขาห้าสิบศูนย์
ใช่มันเล่นกับใครมันก็ห้าสิบศูนย์ถ้าไม่ใช่แก๊งเล็ก
โอ้เราเสียใจเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราแก้มันก็ได้เดี๋ยวช่วงบ่ายมันอุ้มสักเคสสองเคสไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่ต้องห้าสิบตุนไอ้สัตว์
จริงๆครับลุงจริงครับ
เป็นห้าสิบหนึ่ง
แต่ถ้าเล่นกับแก๊งเล็กก็ได้เล่นกับแก๊งอื่นเนี่ยห้าสิบตลอด
ว่ามันที่มันชนะสองไฟมันมันน่าจะนับคิวอ่ะน้องเธอน้อง คิวเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนตอนจบมันจะไปคิวขิงไงว่าไอ้คิวเยอะกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
รออะไร
โอ้ยอมพี่เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกู เอ็ม วี พี ว่ะกู เอ็ม วี พี ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตีตายเอาไปเลยพี่เอารางวัล award ไปเลยพอจัด
มันมีมันมีพวกดีใจด้วยด้วยมันมีพวกดีใจที่มันตายเยอะ
เออเอาไปเถอะรางวัลอาวง award ตีเยอะของมันเอาไปเถอะพี่
เย้
แต่ไม่เอาน้ำไปเยอะเลยนะเฮียแม่งนะกูขอเต็มตัวเลย
อย่า
เอานะ
อย่าอย่าให้อย่าให้จุกปากเหม็นโชว์เที่ยวแคมเด้อ
ของ
แม่งจบอร่อยเลย
เอาคือใครอ่ะคนไหนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร จุกปากคอง
จุกปากคอรู้จักผมเถอะ
รู้จัก
ไปไง และจูโฮวินซี่
พี่จูโฮไปเถอะพี่ถือว่าผมขอ
โอ้ยเฮียเพลงกันพี่มาอีกแล้ว
พี่โจพี่เถอะพี่โจพี่โจพี่เถอะพี่โจผมขอแล้วพี่ชาย
เปิดอยู่นั่นแหละเพลงห่าเนี่ย
เปิดทั้งวัน
เพลงเลย
แล้วเพลงดับเลยวะ
บุรุษที่มากับเสียงเพลงอ่ะผมตั้งชื่อพี่เลย
พี่เดี๋ยวเขาก็ไปยืนเขาก็ไปยืนเศร้าตรงบ้าน
พี่พี่ ผมว่าจะไปเสนอตัวเป็นหัวหน้าโฮเซตใหม่
ใครมีอะไรในใจ
ผมว่าจะไปเป็นเสนอตัวเป็นหัวหน้าโฮเซตใหม่
ได้อยู่
ไอ้เหี้ยมันเป็นโฮเซต
ต้องให้มันโกนหัวด้วยนะ
เออไปหาเอาดิ
ผมว่าจะเป็นหัวหน้าโฮเซตใหม่
พี่พี่ไปบอกไปบอกหมอทีดีว่าให้ไล่มันออกอ่ะมันเกินเวลาแล้ว
แต่คนเรานี่คือร้อยหลอนจัดเลยนะ
ไปไปฟังมันร้องดิไปฟังมันร้องดิมันร้องอะไร
เฮ้ยมันคนเรามีกี่คนเนี่ยตรงเนี้ย
เออเริ่มหายไหม
ไปไหนกันหมดอ่ะ
แล้วเห็นตั้งแต่ไฟเมื่อกี้แล้วมันน้อยจังไฟตรงไอ้ดิสะพาน
จับกลุ่มไปแล้ว
ไปก็ไปพร้อมกันดิไม่ใช่หายไปทีละคนสองคนด้วย
รถมันอ่ะข้างหลังก็กบตีเห็นปะมีปืนอ่ะอยู่รอไปดิ
ขาว
ข้างในอ่ะมี
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปสนใจมัน
เฮ้ยเต๋อจะพูดแบบเหี้ยอะไรล่ะ เอ้ย
เวทมีไฟ
เออ
ทำไมรถคันนี้มันไม่หลุดบ้างวะ
เอากับตำรวจวะเนี่ยยืนคุยกับตำรวจอยู่นะ
เออน่าจะตีกับตำรวจอยู่
ใช้แฉลงงัดแล้วเอาไปจูนใช่ป่าวะ
ว่าไงวะ
เพราะว่าไม่ลุงมันบอกว่ามันยืนรอเพื่อนพอดีเพื่อนนอนเตียงอยู่ชิวจัด
แล้วมันด่าตำรวจอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ มันยืนนิ่งๆบอกเพื่อนมันบอกว่ามันชิวจัด
มาหน่อยเด้มาหน่อยเด้พวกเรามาหน่อยเด้ซ้อมไฟกันหน่อยเด้ซ้อมไฟกับพวกมันหน่อยเด้ ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อน reset ไฟ
ชุบผมเหลือหนึ่ง
เมาที่กูเมาที่กูเรียกอะไรมา
เฮ้ยใครไม่มี เอ ดี มานี่ใครไม่มี เอ ดี มานี่
เลขสิบเก้า
ที่พี่บัง
ไอ้เหี้ยจุกเล่นไม้เก่ง
สองหกห้าครับพี่สองหกห้า
อ่านะชุบระยับอยู่ละ อ่ะหกเก้าหกเก้าดูชื่อด้วยหกเก้าเลขอะหกเก้า
ไม่ผมเพิ่งเอามาจากเลเบลมันเลยเต็มไอ้บ้านี่เฮียสิบห้าเต็มเฮียอะไรกูเพิ่งเอามาจากเลเบลอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นหมอให้โอเคปะล่ะรอบเนี้ย
เฮ้ยมีใครไม่มี
เดี๋ยวผมเป็นหมอสนามให้ อยากเล่นไม้วะ ขอเล่นไม้หน่อยนะ
เอากูถือมาเชแดงกูตบมันไปขี้เลยนะแก๊งเหี้ย
เราใส่ไปชั้น
งั้นผมจะเป็นไล่เจ็บตัวชุบแล้วกัน
ไอ้แม่ปาก
ทำไม
ไอ้จุกไอ้สัตว์กูเคยทำงานสบายกูมึงครอบครัวกูอยู่ที่นั่นนะมึงใต้ปากคลองแถวปากคลองเลยอะเออวัยรุ่นตอกคุดเลยอะกูอะ เออจริง
ไอ้จุกกูมีตี้ดาร์เกอร์ให้มึงแล้วเคยอ้อน
มันคราฟยาแจกแบบลูกแก๊งทุกคนเลยอ่ะไอ้เติร์ด
เออนัดกดกันนะลุงนะนัดกดแล้วไปเป็นคนจีน
เออ
ที่ประชาชนทะเลาะกันกันเดือดกว่าเรา
แจกทุกคนในแก๊งอ่ะ
เคลียร์แผลกับมาเฟียปาก
ใช่หรอ
เออแบบต่อคิวเอายาแล้วก็คราฟให้คนนึงอ่ะแล้วก็แบบ ให้ทุกคนอ่ะ
ว่าไง
ไอ้เหี้ย
ลุงเลิกไปจริงข่าวมันด่า
ลูกแก๊งมันไม่มีปัญญาคราฟเองหรือไง
อะไรวะ
ประชาชน
มาดิมาดิ มึงมานี่มึงมานี่ไอ้เหี้ยหมาวัดไอ้ควายมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่หนีเดเหี้ยอะไรไอ้ควาย มานี่ไอ้เหี้ยเออมึงหนีเดเหี้ยมึงหนีเดเหี้ยอะไร มึงหนีเหี้ยหนีมึงคุยอะไรมึงหนีเดเหี้ยอะไรไอ้เออไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
เลื้อนเหรอเลื้อนเหรอกูอยากหายเนี่ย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 มึงมาช่วยกูดิไอ้ครอบครัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงทำอะไรกูได้ มึงทำอะไรกูได้ กูอยากตายเนี่ยกูอยากหายเนี่ยกูอยากหายเนี่ยไอ้โง่ไอ้โง่ทำอะไรกูได้
ดูมันใส่เสื้อกูด้วยไอ้เหี้ย
กูดิไอ้เหี้ยแล้วแล้ว
ดีเทดีเขาลุงใส่เสื้อดีเทดี
เขาตีติดปากโอ้
รู้ใช่บีมฟีเวอร์หรือเปล่า
ตบ ฮะไอ้เหี้ยหมาวัดไอ้ควาย เหี้ยพูดตลอดพูดตลอดไอ้โง่ควาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเห็นเราไอ้นี่
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังชิวเข้าหลังปีเข้าหลังปี
มีดเลยกันอะกูอ่ะ
เข้าหลังฟีเวอร์เข้าหลังฟีเวอร์
ไป ไปไปไป
ไปแล้วหนึ่งกิโลสวย
นี่แบกแบกเข้าไปอย่าเป็นตัวนี้เยอะแบกเข้าไปไปหน่อยมา
จะบ้านมึงก่อนด้านหลังเลย
โอ้
เฮ้ยไปเล่นรวมกัน
ผมไฟให้พี่เดี๋ยวผมไฟให้ก่อนสวยพี่ชิโร่ โง่จัด
เนี่ย
หยิบให้พี่หยิบให้
นี่ไง มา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 ตายเปล่าน้อง
ตาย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 
ชุบอยู่นะเว้ยชุบนะอยู่เว้ยชุบพี่เป๊ปนะเว้ยชุบพี่เป๊ปนะเว้ย
เล่นกับเพื่อนเนาะ
เหี้ย
เรื่องที่อะไรโง่
ไม่ตายนะจ๊ะผม
โอเคไม่ตายนะครับ รีบเพื่อนหน่อยครับ เจ เค เจ เค ชุบเพื่อนหน่อยครับเพื่อนตายคนหนึ่งครับ ชุบเพื่อนหน่อย เจ เค เจ เค ชุบเพื่อนดิ เจ เค ชุบเพื่อนดิ
เซิร์ฟกูชุบ
เพื่อนดิมึงแล้วมึงถามเอ้ยมึงฆ่ามันตายมึงถามดิว่ามันไหวไหมเนี่ย มึงถามดิมึงฆ่ามันตายแล้วมึงถามดิว่ามันไหวหรือเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวชุบเพื่อนนะครับเดี๋ยวชุบเพื่อนให้นะครับ ไปชุบปืนให้นะนะครับ
บังคมหน่อยบังคมหน่อย
มึงให้มันชนะดิมันจะได้ดีใจ
เออให้มันชนะก่อนให้มันชนะก่อนมึงมึงมึงฆ่ามึงปล่อยปล่อยตัวตายดิปล่อยตัวตายดิปล่อยตัว
ปล่อยตัว
ปล่อยตัวตายดิ
ปล่อยตัวตายดิ
อันนี้ให้มัน ปล่อยตัวตาย
ไอ้
เฮ้ยฮกซุนมาแทงกูดิฮกซุนกูมากูไปกูไม่เล่นแล้วมึงมาแทงมึงมาแทงกูดิมากูไม่กูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย อย่ามามาแทงกูดิเร็วเป็นอะไร ไอ้โง่
ให้มันชุบขึ้นมาก็
ให้มันชุบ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 
ขึ้นมาก็ได้ให้มันเปิดของมา
ต่อแถวเอายากันเลย ต่อแถวเอายา
ทำอะไรทำอะไรไอ้เหี้ยนี่ตัวปากดีเลยโง่ไอ้เหี้ยปั๊มยาต่อหน้าเทพไปน้อง
พี่นะครับพี่
อย่างห่าไอ้เหี้ย
พี่คอมร้อยเขาเขาถูกผลประโยชน์ไปแล้วพี่คอมเขาออกมาด่าแล้วครับ
มันชุบ
อย่าห้ามมันมาแทงกูมาแทงกูแล้วแทงกูเลยมามาแทงกูแทงกูตรงหน้าอกแล้วโอ้ไอ้เหี้ยป่วย
อย่าพูดจาไม่ดีใส่พี่คอมเขานะเดี๋ยวพี่คอมเขาไม่โอเคนะฮะ เดี๋ยวเขาออกแก๊งอีกเด้อ
เฮ้ยขออนุญาตทับยาก่อนนะขออนุญาตทับยาก่อน
ไอ้เหี้ยอย่างเก๋อแบบแต่ละตัวพวกมึงไงไอ้เสี่ยวเอ้ย
เฮ้ยเธอไปทับยา
เมื่อกี้เมื่อกี้